สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการใส่เสียงในแอนิเมชันที่สร้างด้วย Powtoon นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Powtoon แล้ว ก่อนอื่นเราก็จะเข้าไปสู่งานแอนิเมชันที่เราสร้างไว้แล้วนะคะ โดยเราจะคลิกเลือกงานแอนิเมชันที่เราต้องการจากรายการทางด้านขวา เขาก็จะแสดงงานที่เราเลือกนะคะ จากนั้นเราก็คลิกที่ Edit in Studio เราจะเริ่มจากการใส่เสียงประกอบการปรากฏของตัวละครต่างๆ แล้วก็ prop นะคะ ในสไลด์แรกนะคะ มีตัวละคร1ตัว แล้วก็มี prop อีก2ชิ้นนะคะ เราจะเริ่มจากตัวละครก่อน ก็คลิกที่ตัวละครก็คือเด็กผู้หญิง คลิกปุ่ม Setting ที่เป็นรูปเฟืองนะคะ จากนั้นเลือก Effects เลือก Effect ที่ต้องการ ในที่นี้จะเลือกเป็น Reveal Right นะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Add Sound เลือกเสียงที่ต้องการ แล้วก็ปิดหน้าต่าง Effects ไป ต่อมาเป็น Emoji นะคะ ก็คลิก เลือกฟันเฟือง Effects เลือกรูปแบบการเข้าที่ต้องการนะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็น Reveal Up Add Sound คลิกเสียงที่ต้องการ แล้วก็ปิดหน้าต่าง Enter or Exit Effects ไปนะคะ ต่อมาเราจะคลิกเลือกองค์ประกอบสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ในหน้าสไลด์นี้ก็คือรูปจอภาพ คลิก Setting Effects จะเลือกการเข้าเป็นแบบ Reveal Left นะคะ คลิกปุ่ม Add Sound เลือกเสียง ลอง play ดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปสไลด์ที่2นะคะ มีองค์ประกอบอยู่อย่างเดียวนะคะ เราสามารถที่จะคลิกเลือกองค์ประกอบที่เราต้องการกำหนดนะคะ รายละเอียดด้วยการคลิกที่ตัว Stage ก็ได้ หรือเราจะเลือกองค์ประกอบที่เราต้องการจากแถบเวลาด้านล่างก็ได้ ซึ่งจะแสดงองค์ประกอบนั้น ณ เวลาที่มันปรากฏนะคะ จากนั้นก็คลิกที่ Setting นะคะ เลือก Effect ต่อมาสไลด์ที่ 3 นะคะ สไลด์สุดท้าย เนื่องจากในสไลด์นี้มีองค์ประกอบที่ซ้อนกันค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าหากว่าเราคลิกเลือกที่ Stage โดยตรงอาจจะเลือกยาก โดยเฉพาะองค์ประกอบที่อยู่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นก็เลยจะมาเลือกจากแถบเวลาด้านล่างนะคะ ก่อนอื่นก็จะเลือกเก้าอี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่มเฟืองนะคะ แล้วก็เลือกที่ Setting Effect นะคะ เลือก Effect ที่ต้องการ Effect ตัวนี้ใส่เสียงไม่ได้นะคะ เราก็จะปิดหน้าต่างไปเลย ต่อมาเป็นโต๊ะนะคะ ต่อมาเป็นจอภาพ Add Sound เด็กผู้หญิงนะคะ ถ้ามีการใส่เสียงไว้ก่อนแล้วนะคะ จากปุ่ม Add Sound จะเป็น Change Sound นะคะ เราก็สามารถคลิกเลือกได้ จากนั้นเราลอง play ดูนะคะ เราจะกลับมาที่สไลด์ที่ 1 นะคะ จากนั้นลองเล่นทั้งหมด โดยคลิกที่ Preview Video ด้านบนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้กำหนดเสียงที่จะแสดงเวลาที่องค์ประกอบต่างๆปรากฏขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาใส่เสียงเพลง ซึ่งจะเล่นเป็น background นะคะ เราก็จะคลิกที่ปุ่ม Add Sound ซึ่งอยู่ด้านล่างของสไลด์นะคะ เป็นรูปตัวโน้ต เราสามารถใส่ได้2สิ่งก็คือ voice over ก็คือเสียงบรรยายนะคะ แล้วก็ Add Music ก็คือเสียงเพลงประกอบ ที่จะแสดงเป็นเพลง background จริงๆเราสามารถใส่เสียงเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะคะ เช่นในสไลด์สุดท้ายที่เป็นข้อความปรากฏบนหน้าจอ เราสามารถที่จะใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้เป็นเหมือนกับเสียงกดแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ก็ได้ แต่ว่าในเวอร์ชันฟรีจะไม่สามารถใส่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้ก็เลยจะทำให้ดูได้แค่2อย่างก็คือใส่เสียงบรรยาย แล้วก็เสียงเพลงที่เป็นเพลง background นะคะ เราจะเริ่มจากใส่เสียงบรรยายก็คือ voice over นะคะ เราก็จะคลิกที่ปุ่ม add voice over จากนั้นนะคะก็มาดูว่ามีตัวเลือกอะไรบ้าง ถ้าเป็นเวอร์ชันเสียเงินนะคะ จะสามารถที่จะให้เขาแปลงจากข้อความตัวอักษรที่เป็นเสียงพูดได้ แต่ในเวอร์ชันฟรีเราทำไม่ได้นะคะ เราก็จะมีทางเลือกก็คือ เลือกอัปโหลดไฟล์จากเครื่อง เลือกบันทึกเสียง แล้วก็เลือกนำเข้าตัวไฟล์เสียงจากแหล่งต่างๆที่แสดงอยู่ด้านล่างนี้นะคะ ในที่นี้จะเลือกอัปโหลดไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เราบันทึกเสียงไว้แล้ว ก็จะคลิกที่ปุ่มอัปโหลด เลือกไฟล์เสียงบรรยายที่ต้องการ แล้วก็คลิกที่ Open ในเวอร์ชันเสียเงินนะคะ เราสามารถกำหนดได้ว่าเสียงบรรยายนี้จะให้ใช้กับเฉพาะสไลด์นี้ หรือใช้กับทั้งวิดีโอ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีจะไม่สามารถเลือกได้ เราต้องใช้กับทั้งวิดีโอเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเลือกที่ปุ่ม Entire Video เราสามารถกำหนดความดังเบาของเสียงได้นะคะ แต่เราก็จะใช้ 100% นี่แหละ ต่อมาเราจะเพิ่มเสียงเพลง Background นะคะ เราก็จะคลิกที่ปุ่ม Add Music จากนั้นมาเลือกเสียงที่เราต้องการ ถ้าคุณใช้เวอร์ชันเสียเงินคุณสามารถที่จะเลือกเป็น Premium Music ได้ แล้วก็ถ้าต้องการใส่ Sound Effect ก็เลือกที่ Premium Sound Effect นะคะ แต่เนื่องจากเราใช้เวอร์ชันฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกเป็น Free Music ก็จะเห็นรายการเพลงมา สามารถเลือกจากรายการนี้หรือว่าเลือกประเภทก็ได้นะคะ ในที่นี้จะเลือกเป็น Chill ก็จะมีรายการเพลงในกลุ่มนี้มาให้ เราสามารถที่จะเลือกฟังได้นะคะ โดยคลิกที่ปุ่ม Play ทางด้านซ้ายของชื่อ เมื่อต้องการหยุดฟังนะคะ ในที่นี้จะเลือกเพลงนี้นะคะ Only in My Memories ลองคลิกฟังดูก่อน พอใจแล้วคลิก Stop แล้วก็เลือกปุ่ม Use ที่อยู่ทางด้านหลังของชื่อเพลงนะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับเสียง voice over เมื่อกี้ ถ้าเป็นเวอร์ชันเสียเงินสามารถเลือกใช้เฉพาะสไลด์นี้ได้ แต่ในเวอร์ชันฟรีเราเลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ทั้งงานนำเสนอนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกคลิกที่ entire video เนื่องจากว่าเป็นเสียง background ฉะนั้นจะปรับ volume ลงมานะคะ เอาที่ประมาณ 10 นะคะ เราลองเล่นแยกได้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม play ของตัว voice over หรือที่ตัว music นะคะลองเลือกตัว voice over ก่อน
ตัวอย่างการใส่เสียงใน Powtoon
แล้วลองเลือกตัว music นะคะ ลองเลือก play together นะคะ
ตัวอย่างการใส่เสียงใน Powtoon
ก็จะได้ยินทั้งเสียงเพลงบรรเลงแล้วก็เสียงบรรยายพร้อมกันนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ปิดหน้าต่างไปนะคะ จากนั้นเราจะลองเล่นทั้งหมดนะคะ คลิกที่ปุ่ม Preview Video ที่ด้านบน
ตัวอย่างการใส่เสียงใน Powtoon
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ผลงานแอนิเมชันที่มีทั้งภาพเคลื่อนไหวแล้วก็มีเสียงประกอบนะคะ